ไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต่อหนึ่งวันเนี่ยให้ได้ประมาณหนึ่งร้อยแปดจบก็ได้ หรือจะสวดให้จบภายในคราวเดียวกันก็ได้ ในลักษณะเช่นนี้ก็ไม่มีปัญหา แต่ในขณะที่เราสวดนั้นนะคะจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่เราจะต้องควบคู่ด้วยสติและสมาธินะคะ คาถานี้จึงจะเห็นผล นะคะ พระมนต์ของคุณแม่ทุกคาถาเลยเห็นผลหมดนะคะ ไม่ว่าแต่จะเป็นชินบัญชรยอดพระคันไตรปิฎกคาถาของอ่าพระ อ่า ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะ หรือคาถาหลวงปู่ทวดคาถาเจ้าแม่กวนอิมหรืออะไรก็สุดแล้วแต่นะคะ ที่เราจะเอามาใช้ในการดำเนินแต่ว่าทำไมอาจารย์ถึงได้มาสวดคาถาของคุณแม่ก็อย่างที่ได้นำเรียนไปแล้วว่า เราก็ไม่ได้คิดว่าจะมาศรัทธาเลื่อมใสคุณแม่นะ แต่ทีนี้พอเวลาเรารู้สึกว่าหลังจากที่เราได้บูชานะอาจารย์ก็บูชาพระรัตนตรัยนะอาจารย์เนี่ยจะไม่ให้อะไรมายิ่งใหญ่ไปกว่าพระพุทธเจ้าเด็ดขาดเลยนะคะเพราะว่าอาจารย์เรียนพระพุทธศาสนามานะคะทั้งตรีทั้งโททั้งเอกพระพุทธศาสนาเราเรียนคัมภีร์ต่างๆมา เรายกย่องเชิดชูความรู้ความสามารถของพระพุทธเจ้า นะฮะแล้วก็เราเชิดชูคุณธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วเราเชิดชูเชิดชูการเสียสละของพระองค์ แล้วก็การที่ท่านนำธรรมะคำสอนเนี่ยมาโปรดชาวโลกจนชาวโลกเนี่ยบรรลุมรรคผลนิพพานไป ก็มากมายหลากหลายเหลือเกินนะคะก็ทำให้เราเห็นประจักษ์แจ้งว่าคุณธรรมของพระองค์มันไม่ใช่ว่าต่างคนต่างทำแล้วบรรลุไม่บรรลุเนี่ยเห็นผลไม่เห็นผลเราไม่รู้แต่สิ่งที่เรารู้ก็คือว่าผู้ที่ปฏิบัติตามพระองค์นะที่ได้เป็นพระอรหันต์ที่ได้กลายเป็นพระสาวกที่ได้เข้าถึงคุณธรรมขั้นสูงนะมีมากมายหลากหลายเหลือเกินมันก็เลยทำให้เราได้มีความเชื่อเชื่อถือว่าศาสนาของพระองค์เนี่ยเป็นศาสนาที่เชื่อถือได้เพราะบุคคลที่สองที่สามที่สี่เนี่ยถ้าปฏิบัติตามเนี่ยย่อมเข้าถึงเหมือนพระองค์เหมือนกันลักษณะเช่นนี้เนาะค่ะ แบบนี้เราก็เลยรู้สึกว่ามันจับต้องได้แล้วก็มันใกล้ใกล้ตัวเรามากที่สุดนะคะอยู่ที่เราจะปฏิบัติได้มากมากเพียงใดนะคะอันดับแรกเลยอาจารย์จะบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็เหล่าคุณธรรมขั้นสูงนั่นก็คือพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีแล้วก็พระอรหันต์แล้วก็พระสงฆ์องค์เจ้านะคะแล้วก็รองลงมานั้นอาจารย์ก็จะนับถือพระอวโลกิเตศวรนะคะหรือพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะแล้วก็อาจารย์ก็ได้มาศึกษา คุณแม่บุญเรืองตรงบุญเติมเพิ่มเราก็เลยได้ เกิดความศรัทธาเลื่อมใสในปฏิปทาในฐานะที่ท่านเป็นฆราวาสญาติโยมแต่ท่านก็สามารถที่จะปฏิบัติจนเข้าสู่กระแสธรรมนะคะการที่ท่านเข้าสู่กระแสธรรมนั้นนะคะ ท่านยังไม่ได้ท่านก็ไม่ได้เข้าไปส่วนตัวท่าน ผู้เดียวแต่ท่านยังทิ้งมรดกธรรมไว้อย่างเช่นคำสอนแนวทางการปฏิบัติแล้วก็การเข้าถึงท่านหรือท่านเองก็ยังบอกว่าเออธรรมของท่านเนี่ยสามารถช่วยเหลือคนได้นะคะ เราจึงได้เกิดความเชื่อถือและศรัทธาว่า ธรรมที่ท่านได้บรรลุเนี่ยนะคะสามารถที่จะ